ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะได้เปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดชลบุรีและโครงการรถวีลแชร์และอุปกรณ์ของใช้จำเป็นแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยที่ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภ์สภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นนะคะได้ลงพื้นที่มอบรถวีลแชร์และอุปกรณ์ของใช้จำเป็นให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุและผู้ป่วยกลุ่มเป้าหมายจำนวนสองรายในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลสัตหีบหลังจากนั้นค่ะได้เดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอบางละมุงเพื่อมอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการจำนวนสองร้อยถุงและมอบรถวีลแชร์อุปกรณ์ของใช้จำเป็นให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยยากไร้จำนวนสามสิบห้ารายจากนั้นลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปกรณ์และของใช้จำเป็นให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุและผู้ป่วยกลุ่มเป้าหมายจำนวนสองรายในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองปลาไหลและหมู่ที่ห้าตำบลบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ที่วัดยางเอียนตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับนายนพรัตน์ศรีพรหมในอำเภอศรีราชาเป็นประธานในโครงการวัดประชารัฐวัดสร้างสุขอำเภอศรีราชาครับพร้อมทั้งมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาหินโรงเรียนบ้านเขาตะแบกโรงเรียนบ้านบ่อวินซึ่งเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนห้าทุนทุนละ สองพัน บาทและมอบถุงยังชีพแก่ผู้ยากไร้จำนวนห้าคนท่านนายอำเภอศรีราชากล่าวว่าเพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนการพัฒนาจิตใจสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมของวัดและชุมชนอย่างยั่งยืนการสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยหลักพุทธธรรมวิถีห้าสอเป็นการพัฒนาพื้นที่ทางสังคมและการเรียนรู้ของวัดและชุมชนด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธและชุมชนตามแนวทางพระพุทธศาสนาครับ
ส่วนทางด้านนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดโครงการมหกรรมขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นของจังหวัดสระแก้วในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนภายในงานนะคะก็มีการจัดนิทรรศการแสดงความสำเร็จในห้ามิติการจัดนิทรรศการโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาการจัดเวทีเสวนาเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขจัดความยากจนและพัฒนาอาชีพในรูปแบบการสาธิตและฝึกปฏิบัติจริงรวมไปถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนนอกจากนี้ก็ยังมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนดังกล่าวด้วย